แล้ว
แมงวีละมาโกงขอคันตัวเงินตัวทองแล้วออกมาล้องลำกัน
บอกปากเลยไม่ได้
ไอ้หมูก็นั่ง จ้า สาธุนะให้เดินคล่องๆโยมแม่
นี่
ค่อยๆเดินไปนะ
หญิงซะเลยนะเมื่อกี้ก็บอกเดินไหวไหมขาไม่ได้ก่อนไม่ได้มาแล้ว
จิงจกนะมานั่งเป่าปีแมงวีละมาโกงขอคันตัวเงินตัวทองละออกมาร้องลำกันไอ้หมูก็นั่งละมาเห่าเสียงดัง ละปวดหรือก็มีงา ส่วนมาหันลีหันมา อีแรงชอบใจกันเสียจังละข้างคกปล่อยยางร้องเพลงชัยโย ฝ่ายมันดาละอวดตากันทะลนนะสองมือห้อยโหนอภิทังอภิโทกว่าจะอดได้เล่นเอาไก่โหทะเลเตโตสุดทอละ ใจดำลูกวัวตัวตกกระหกตั้งชื่อชูชกฟันดูชาชาญเติบโตใหญ่ร่างกายก็พิการก็เลก็ทานทุกตอกตอกตอกกระโหลกหัวโหนกฟันยืดกันเป็นศอกที่ตาไหลออกน้ำลายไหลย้อยผิวหนังผุกประปากหน้าตาห้อยขี้มูกไหลย้อยระยางระโยงผู้นำผู้หนวกแต่ได้ยินเป็นยศจมูกแกงคดแขนคอกหลังโค้งผิวหนังขรุขระไม่พระลิ้นโหนงมองเห็นซี่โครงและน่าเกลียดน่ากลัวแค่เขียวขอทานไม่เคยอาทรผ่านพันสาวมอนโอยยิ้มกันไปทั่วลองนำทำเพลงและส่งเสียงละลัวถ้าอยากมีผัวเป็นขอทานละก็เชิญ เออ เฮวับละกะปงเพงปง ว่าจะทะเยกันหรือไม่ทะเยมองดูกันแน่ๆเธอแม่ชมยง ว่าจะทะเยกันหรือไม่ทะเยละมองดูกันแน่ๆเธอแม่ชมยง
อาลาวา
ถึงฉันจะรอรอยังไม่เสร็จ
ทำไม
แต่ว่ามีทีเด็ดเธอนะแม่นินนะนง เฮวับละกะปงเพงปง
อาลาวา
ว่าจะทะเยกันหรือไม่ทะเยมองดูกันแน่ๆเธอแม่ชมยง ว่าจะทะเยกันหรือไม่ทะเยเรามองดูกันแน่ๆเธอแม่ชมยงถ้าหากถูกใจขอเชิญจับจองรีบมันไม้บอกอย่ามัวแต่นำและหยุดอง เฮวับละกะปงเพงปง
ขอทานมาแล้วเจ้าค่ะ
ยิ้วกงละก็ยอจอกงเอ้ยยิ้วก ชาวบ้านโอฮาเขาคว้าไม้เลยชาวบ้านโอฮาเลยคว้าไม้เลยจะวิ่งหนีตายแล้วเข้าไปในป่าพง แล้วก็ตรงเน่งโ
ว่า
ชูชก นี่เขาเรียกว่าเป็นแหล่ประวัติชูชก
โอ้นี่
เกิดในยัญญบุตรพุทธงสืบสนางเผ่าพงจองทพิขา
ตระกูลใหญ่
เกิดมาได้เพียงแค่7 วัน
ทำไมน่ะ
พ่อแม่ก็ตายกันจนหมดยกโคตรเหล่ากอไม่มีเหลือ
ตัดจันแท้
ชูชกยังมีอาชีพหนึ่งที่
ๆอะไร
เขาเรียกว่าใกล้ชิดสนิทสนมทำกันมาตั้งแต่เด็กๆเรียกว่าอาชีพขอทาน
อ๋อ ขอทาน
ดังนั้นโบราณเขาถือว่าการขอทานมีด้วยกัน2ประเภทก็คือยาจกกับวณิพก
อะไร วานิพกยาจก
แต่โชชกในอยู่ในประเภทยาจก
ยาจกวานิพก
เอาเป็นวันนิพก
ครับ
ฉะนั้นวันนิพกมาถึงยังบ้านมาถึงยังวัดหนองโพแห่งนี้แล้ว
วันนี้มาหนองโพแล้วเป็นไงน่ะ
จะได้มากได้น้อยดูที่ว่าคนที่นี่เขาบอกใจเจตใจดีเศรษฐีใจบุญเท่านั้น พอเป็นพานอยู่บ้านไม่ติดนาเรียงชีวิต ในทางมานา บุญทาน ไม่ทำกรรมหนักหนา ข้าเนื้อเบื่อปลา เป็นนิดนะจะการป่วยเจ็บไข้ ไม่ต้องโปรดอาฆาตมาโทษประทาน อาการยากรรมในตามบีบคั้นพอต้องสิ้นกรรมอายุเก
เป็นพราน เออ พ่อเป็นพรานอยู่บ้านไม่ค่อยติด สร้างแต่ค่าชีวิต กรรมเวร พ่อเป็นพรานอยู่บ้านไม่ติด มัวแต่คิด สร้างกรรมเวรบุญทาน ไม่ทำเวรกรรมนักหนาข้าแต่เนื้อเบื่อปลา เป็นนิดในจรานป่วยเจ็บไข้ ไม่ทรงโปรดอาฆาตมาโทษและฉันนั้นก็อาศัยยกรรมเข้ บีบคั้นให้พ่อสิ้นกรรม อายุเกณฑ์นับตั้งแต่พ่อตาย วายชีวา เหมือนเลือดตาแม่ต้องกระเซ็น นะต้องออกกาย พระพายเวร ไปตามเกณฑ์ ยถากรรม ไปตามเกณฑ์ ยถากรรมต้องหาเลี้ยงลูกตกลำบากความจนยากต้องบีบคั้น สั่น ทาง ตามบีบคั้น ให้แม่ต้องรับกรรมถึงเวร เมื่อผัว ไม่มี ต้องเป็นไม้ เป็นไม้ นะชีวิตหนอ นี่คนเป็นมันลำบากนะคนเป็นไม้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้โห อย่าให้พูดเลย
เอ๊ะ
จะ ไปไหนก็มีแต่คนนินทา
อ๋อ
ติฉินนินทาไปทั่วลูกเอ้ย
หน้าปากอยู่ไม่
นั่นน่ะสินินทาเขาไปทั่วหมดอ่ะ
ชอบลุกชอบนอนประมาณปากบอนชอบไปค้อนว่า
อย่าให้พูดเลย
ยุ คนนี้คอยเสียดสีคนนั้น
เออ
แน่ชอบทำปากตัง แน่และปากยา
หากว่าตนหนอไปโดนเขาบ้างบางทีก็มันนั่ง น้ำตาราดเขาว่าแต่คนอื่นพอถึงตัวเองเข้า ต้องนั่งเอาหัวเข่าเช็ด น้ำตา
ฝ่ายสุบิน แม่เป็นไม้ ตรอมใจยิ่งนัก เราเป็นลูกไทย เป็นชายกำพร้า แต่กายาลูกยังยอมเยาแต่มาบัดนี้ ก็ใหญ่พอ มานึกถึงพ่อ บังเกิดเกล้า วันพรุ่งนี้ จะกราบเท้า คุณแม่เจ้า
แม่จ๋า
นะ
ออกบวชเนร ฝ่ายโชคา เป็นนาคีกรรม ของแกยังมี เลยมองไม่เห็น เมื่อลูกน้อยจะขอไปบวชเป็นเนนแกยังมองไม่เห็น
อยากจะบวชนะแม่ แม่จ๋า
ประโยชน์เอาซะเลยจึงพูดลัด
แม่ให้ผมบวชนะแม่นะ
นะตัดต้นตอ
ผมอยากจะบวชเป็นเณรเจ้า
นี่ แน่ อ๋อ สุบินเอ่ย
ค่ะ
จำได้ไหมเล่า
ทำไมแล้ว
พ่อของเจ้า
ฮะ
นั้นยังไม่เคยคิดอยากจะบวชเลย สักครั้งคราวขนาดจะไปวัดหนองโพ แต่ละครั้ง
ทำไมแล้ว
มันยังเดินถอยหลัง
ทำไมล่ะแม่
เข้าวัดตั้งหลายคราว
พ่อไม่ค่อยทำบุญเลย
ถึงตัวแม่เนี่ย ตัวกู ตั้งแต่ สาวๆจำได้ไหมเล่า
ทำไมล่ะ
ไม่เคยคิดจะเข้า วัด เมื่อไร เมื่อไปพบพระหรือไปปะเนน
ทำไมล่ะ
แม่ ยกมือไหว้พระไม่เป็น เมื่อไร
เดี๋ยวผมสอนให้ก็ได้
ยกมือไหว้ยังไม่เป็นเลย แม่ไหว้พระเป็น กับเขา ที่ไหนแม่ไม่รู้ว่า ยกมือไหว้ กันอย่างไร เพราะว่าแม่นั้นไม่ เคยร่ำเรียนในเรื่องสาธุ สุทินนังหรือว่า อิมังสะสุปะเพียนแม่ ยังไม่เคยขีดแม่ ไม่เคยเขียนไม่เคยร่ำเรียน สืบตำรา หากว่าลูกจะไปบวชเนน เสมือนสร้างเวรให้กับแม่นา พระแม่เป็นไม้ ก็ต้องหมั่นไปหา
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวแถวสุพรรณเขาจะพากันล่ำลือ ไป
แล้วจะว่ายังไงแม่อย่าไปสนใจเขา
บ่อยๆสักหน่อยเถิดหนาเดี๋ยวพวกหลวงตาที่วัดหนองโพจะยิ้มแป้น
ทำไมล่ะเขาจะไปยิ้มยังไง
ผู้คนทั้งหลายเขาจะดูแคลนจะหาว่าแม่ไปเป็นแฟน กับหลวงตา อย่าบวชมันเลย เพราะงา ชื่นนนไปลูกเอ้ย
ไป
ไปหัดยิงปืนนะแขวนจะข้างฝานะลูก
ไม่เอา เป็นบาป
โน่นโน่นโน่น
ปานาติปาตาเวระมณี
ปืนหน้าไม้
ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ปืนผาหน้าไม้ก็มีนู่น
ใครอยากจะหน้าตาดีต้องรักษาศีลอยากมีอยู่มีกินต้องทำทาน
สองห้านัดพ่อมึงซื้อมาอย่างดีเบลเยียมเนี่ย
อยากจะมีอายุยืนนานต้องไม่ฆ่าสัตว์อยากจะมีปัญญาเด่นชัดต้องฟังเทศน์บ่อยๆจะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคนอื่นเขาก็รักชีวิตเขาจะให้ไปฆ่าไม่เอาหรอก
ไป น่ารำคาญเนาะ โน้ต
บาป
ไปหัดยิงปืน
ไม่เอา
เสียดีกว่า ไอ้เรื่องขีดเขียน ว่าเรียนท่าทางแต่ว่าไม่มีท่า
จะไปบวชอยู่วัด จะไปสร้างศาลา
ไม่มีทาง
จะไปศึกษาพระธรรมคำสอน
หนูเอ้ย บีน เป็นลูกพ่อลูกแม่แล้วเปล่าลูก
ก็ผมก็รู้อะ
ถ้าเป็นลูกพ่อเอาอย่างพ่อสิลูกเอ้ยไปหัดยิงปืนดีกว่านะลูก
ผมก็รู้ แล้วแม่รู้ไหมล่ะ
จะมาพูดอะไรเรื่องบวชตอนนี้มึงเพิ่งกี่ขวบแล้วเนี่ย
แม่
กี่ขวบกูถามเนี่ยบิน
ปีนี้7 ขวบแล้ว
โอ้โห7 ขวบ เพิ่งเข้าป.1 เองแล้วมึงเขียนกอไก่ถึงฮอนกยังไม่เป็นเลยแล้วไปโดนไปบวชที่วัดหนองโพเนี่ยเขา เดี๋ยวลุงพงลุงพี่เนนเนินเขาจะแกล้งหลอกมึงเอา
ไม่มีใครแกล้งหรอกที่วัดเขามีแต่คนเมตตา
ก็เป็นห่วงมึงเนี่ย
หลวงพ่อท่านก็ใจดีหลวงพี่ท่านก็ใจบุญเขาไม่มีใจร้ายมาแกล้งผมหรอก
พูดไปเรื่อยคนมัน
แม่
ถามจริงๆนะบินเนอะใครไปล้างสมองมึงนะเหรอ
มันไม่มีใครล้างสมองผมได้หรอก
แม่ก็ไม่เคยสอนพ่อมึงตั้งแต่ตายก็ไม่เคยสอนให้มึงเข้าวัดเข้าวาเลยนะเนี่ย
ก็แม่ไม่เคยเรียนแม่ไม่เคยรู้แม่ไม่เคยไปฟังเทศน์ที่วัด
เอาอย่างแม่เอาอย่างพ่อสิลูกวัดไม่เคยเข้าเหล้าไม่เคยขาดเนี่ย
พระเทศน์ท่านก็เทศน์บอกอยู่ทุกวี่ทุกวันว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันเป็นเวรเป็นกรรมต้องรักษาศีลมีศีลเป็นสะพานมีทานเป็นเสบียง
พูดจาพร่ำเพรื่อ
แม่ก็ไม่เคยเข้าวัด
มึงจำได้ไหมพ่อมึงสอนไว้อะ
ใส่บาตรพระแม่ก็ไม่เคยทำพอตายแม่ก็ไม่เคยเอาไปไว้วัดไม่เคยไปเอาไปพ่อแม่ไปได้ฟังพระสวดกับเขา
ตายแล้วก็สูญเปล่าไปเจ้ายังเหลือ
แม่รู้ไหมเนี่ยเมื่อคืนนะผมฝันเนี่ย
มึงไม่
ฝันว่าพ่อเนี่ยไปตายจากนี่ไปเป็นเปรตตัวดำพิษเลย
ฮะ
ไปร้องวิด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 อยู่ข้างโบสถ์นู่น
เกตตัวดำด้วย
ผมก็นึกสงสารเขาว่าจะทำยังไงเราจะให้พ่อพ้นทุกข์ไปปรึกษาหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อท่านก็บอกว่าบวชเป็นเณรนะลูก
หลวงพ่อที่ไหน
หลวงพ่อสมเกียรติเนี่ย
โอ้โหคว้างให้ไกลๆคอหน่อยดิคว้างงูพ้นคอบ้างหลวงพ่อ
จะ ไม่เอา
ต้องว่าวัดวังน้ำเย็นอะไรกันเนี่ย
จะไปที่อื่นไม่ได้หรอก
วัดวังน้ำเย็นวัดวังกระโดนวัดอะไรกันไกล
จะดีจะชั่วอยู่แค่ตัวเราสองตัวนี่พอแล้ว
ๆฮะ
จะไปลามปามไปถึงคนอื่นเดี๋ยวก็จะไม่ได้สตังค์หรอก
นั่น อ๋อเป็นอย่างนั้น
แม่
อะไรลูก
รู้ไหมว่าบวชเนี่ยว่าอานิสงส์มันสูงนะ
อะไร
พระพุทธเจ้าท่านยกย่องว่าใครยกกุลบุตรของตนบวชในพระพุทธศาสนาได้จะสามารถละ
พูดอะไรกูไม่เคยรู้เรื่อง
จะสามารถ ยับยั้งนรกเอาไว้ทั้งเจ็ดขุมเจ็ดชั้นเถอะนะแม่
ไม่เคยรู้เรื่องเลยมึงพูดอะไรเนี่ยอะไรสูงส่งเสริมอะไรกูไม่เคยได้ยินหรอก
แม่ มันเป็นเวรเป็นกรรมนะถ้าเราไม่ทำบุญวันนี้เนี่ย
อะไร อะไรกรรมอะไรเวรล่ะ
พ่อก็ต้องตกนรกอยู่นานนะแม่นะ
เออ
แม่
อะไร
ผมไม่เคยขออะไรแม่สักอย่างเลย
เออ
ตั้งแต่เด็กจนโตมาจนถึงทุกวันนี้ขอแม่บวชเป็นเณรสักครั้งได้ไหม
โอ้โห
ผมสัญญาเลยผมจะไม่ดื้อเลย ผมสัญญาเลยผมจะกลับมาหาแม่ทุกวันแล้วผมบิณฑบาตเอากับข้าวมาฝากแม่ด้วยก็ได้เอา
ของง่ายเนาะ บทจะขอก็ของง่ายๆนะมึงนี่น้อยบิน มึงลูกใครเนี่ย ลูกแม่ลูกพ่อปะเนี่ย
ก็ลูกแม่ลูกพ่อ
ไอเด็กขี้ขอ ขอแล้วไม่ขอมาขอบวชเนรเนี่ยนะ
ให้ผมบวชนะผมอยากจะบวช
บินเอ้ย
ครับ
มึงไม่ห่วงแม่เหรอลูก
ผมก็ห่วงแม่วัดเนี่ยกับบ้านเราอยู่ก็ไม่ไกลไม่ไกลกันแค่นี้ผมก็กลับมาหาแม่ได้อะ
พ่อมึงก็ตายไปแล้ว แม่ก็อยู่คนเดียวนะแม่ก็ยังสาวยังสวยมึงไม่ห่วงแม่เหรอ
ครับ
ไอ้พวกพ่อไม้ ก็ลุมคอยมองแม่อยู่เนี่ย มึงไม่บวชเนรแล้วแม่จะใครจะคุ้มครองแม่แล้วลูก
แม่ก็ไปบวชเป็นชีอยู่ที่วัดก็ผมก็ได้ ให้ผมบวชนะแม่นะ
190,000
อะไรอ่ะ
3 ออกยอดมา
โอ้ยทำไมเยอะจังอ่ะ
โอ้ 193,391
โอ้โหมากเนาะ
มากมายไก่กองอะที่บุญหนักสักใหญ่บุญได้ไส้ตึงมันเนี่ย
อัน
ไม่ต้องพูดเรื่องอื่นละ
ได้สุบิน
อย่าบวชนะ ถ้าไม่บวชหนักเลยนะวันนี้
กุมารน้อยเมื่อได้ฟังถ้อย ดังสนทนา เอาที่แม่ลำ ได้กล่าวคำมาละนึกนึกนะก็น่า สลดใจก็ตัวของเรา เป็นโลกไปดูถูก แม่ไม่ได้ จะดีหรือชั่ว มีใช้ใด สู่บินนะก็ไม่ ก็ติเตียนจะดีหรือชั่วพ่อแม่เรา ควรยกเท้า ไว้เหนือเตียนมีดอกไม้ และธูปเทียนจงหมั่นเพียรจุดบูชา นี่แม่เป็นหญิงอยู่ทิศเมืองซ้ายส่วนพ่อ เป็นชายอยู่ทิศเมืองฟ้า เราคือลูกคือแก้วตา อย่าลืมเสียนา อย่าลืมเสียนะ พ่อแม่มีคุณแม่ทะเล
พูดกันรู้เรื่อง
ว่าลึก
บอกไม่ให้บวชไม่ให้บวช
นึกมาเล
พร่ำพรรณนาอะไรหนาเถอะ
ยถึงใครจะเอ่ย
เดี๋ยวถ้าถึงเห็นดีกูแน่
นับมังมาเทียบเข้าคุณมารวดา ยังด้อยความประชน นันนี้ให้แม่ทำใจ แม่ให้ผมบวช
อะไร
แม่จะดุจะด่าจะตีผมยังไงผมก็ตั้งใจจะบวช
กูไม่สนใจมึงจะพูดอะไรกูไม่สนใจกูบอกแล้ว กูบอกไม่ให้บวชก็ไม่ให้บวชอย่ามาพูดมาก
ให้แม่ทำใจ ใส สาร มาเป็นญาติกับชินนส
ไปี โชนางเป็นนาคี
แม่จะพูดยังไงผมก็จะไปบวช
ได้ฟังก็ดี ให้เดือดดาน ไอ้ลูก
ทำไมแม่ว่าผมทำไมแล้ว
ไอ้ลูก
อะไร ลูกยังไง
ไอ้ลูก
ลูกอะไร
ว่าแล้ว นี่มันไม่เหมือนพ่อแต่เขาแต่ก็ ทำดื้อด้าน
ทำไม
คำก็จะบวชสองคำก็จะบวช
ไม่รู้ละ แม่จะตบจะตีจะทำลายผมยังไงจะดุจะด่ายังไงผมก็จะบวช
กูเหมือน
ยังไงผมก็จะเอาบุญให้พ่อ
ขอดไร้เหตุเหมือนเป็ดไร้ไข่เลี้ยงมึงก็ได้แต่เลี้ยงแต่ตัวใจจิตใจเลี้ยงไม่ได้แล้วไม่เป็นไร ดินเอ้ย จะบวชเหรอ
ผมจะบวช
อยากบวชเนาะคำก็จะบวชสองคำก็จะบวช
ผมสัญญาเลยว่าผมจะดู
เอาเถอะ
นั่นเลย จะตั้งใจศึกษาพระธรรมเดี๋ยวจะเอามาเทศโปรดแม่ด้วย
ไปลูกไป
มีโอกาสจะกลับมาหาแม่นะแม่นะ
ไม่เป็นไรลูกไปดีโชคดีนะลูกนะอยากบวชก็ไม่เป็นไรนุ่นไปเลยลูกเดินไปบันไดเลยลูก ก้าวลงบันไดแม้แต่ขั้นเดียว มึงกับกูตักแม่กันลูกกันเลยพ่อแม่ไป ไป
ขอบคุณครับ
อยากบวชก็ไป มึงไม่ตายแต่มึงไป มึงไม่ตาย ไอ้ลูกนี่นะคุณ
นี่ ของ เป็นเพราะโชค ชะต ให้เราเกิดมา แล้วยายทำไมต้องช้ำโดสิโด โดสิแม่ไม่น่า มากราบเหยียบย่ำน้ำใจสุมิน หนักหนา สุมินได้ฟัง คำแม่กล่าวคำแม่เล่า น้ำตาไหล รีบเร็วรักตัดสินใจ หนีแม่ไป มันก็พชา ในเดินกรัด ในละตัดตรง เลยหาองค์ พระเพจา จะบวชเป็นเนรในเช่นดังว่าเพราะศรัทธา น่าเต็มเกณฑ์ทั้งศีล10กรรมบท เป็นกำหนด ในของศีลเนรเที่ยวคือมันนำมันบำเพ็ญ ไปตามเกณฑ์ เวลาการตั้งแต่พลัดพรากชน นาดีกว่า10 ปี ไม่พบทานบำเพ็ญตน คือบทมัน12ตำนานมัน ว่าไตรภูมิมูลกระจาย ไตรปิฎก ทั้งปราติโมกข์ไม่ต้องยุ่ง ทานสร้างตน มันในภูมิจิตเน้นก็มุ่งวิปัสสนา
ฝ่ายของนาง กินนาที ปรนโศกี รอยหา อยู่คนเดียวเปลี่ยวเอกา ไม่ตามยักขา ทั้งเวรจะพึ่งผัว ของตัวก็มาตาย จะพึ่งลูกชายมันหนีไปบวชเป็นเนรต้องครองกาย หายเวรไปตามเกณฑ์ เวลาทา นจนร่างกายหายหอบ หัวอกตรอบ เพราะตรากตรำอยู่มาวันหนึ่งไม่รู้กี่คำแต่ ว่าโฉมงาม ไปแบกฟืนพอถึงร่มไทร ใหญ่สาขา ลมพัดมาช่างเย็นระรื่น นอนหลับนอนทับกองฟืน หลับไปไม่ตื่น จนสุริยา บ่าย เย็น
นั่งกล่าว นั่งกล่าวในนั่งกล่าวถึงพญายมนั่งเป็นเจ้ากรมใน เวรนั่งสั่งทหารแถวชานเขตออกในตรวจตะเวนในและคนตายและให้ตรวจตรา ประกาศนั้นตามจังหวัดในทั้งน้อยใหญ่ ถ้าไปพบประเอาเจอผู้ใดทำผิดกฎหมายและให้จับเอามาก็เหมือนวันนี้นะมีการงัด ก็เหมือนวันนี้นะมีการจับ เขตฟังธรรมนวัดหนองโพธินานะก็ใครคนไหนนั่งหลับ มานั่งหลับแถววาสาลาแล้วก็จับเอามาในมันยมเขียนเวลาฟังเทศ นายฟังเทศไม่ยอมติดเทียนนะก็จับให้เรียนลังหมดทั้งศาลา เป็นเทียนลาม และว่าลาวไทย และเป็นใคร นะไม่เลือกหน้า ทำทุจริตทำผิดศีลห้าให้จับเอามา ไม่เลือกหน้า
สี่อำมาตย์ไม่รอรำพาทหารสี่นายไปพบที่ปิ่นนอนหลับอยู่แถวแถวต้นไม้ จับเอามา พญายมมา
นั่งเอ่ย เออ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 
นำมาแล้วเหรอ อะ
สี
เปิด
บัญชีนั้นไม่มีชื่อเอานางนี่ลือช่างโตมมนะสร้างกันแต่บาปเป็นนันละบงเอา และจับนางโยนคลุกในกองไฟ
ด้วยเดชะ ว่าเดชะน้ำบนที่สุดกับมีดอกบัวผุด มารับไว้ ฝนจะตกลงมาตั้งหาใจฝูงสัตว์ทั้งหลายก็เป็นปี
ฝ่ายพญายม เออ ฝ่ายพญายม ให้ตกใจจึงสั่งนางไป ในทันทีละยิ่งเหตุชะนายนะพยายคนนี้แก นี่มี บุญดีหรือบุญอะไร